อืมกำลาวล่วงเออเดี๋ยวผมจะย่างวัว อ่าห่อนะครับเดี๋ยวผมจะห่อใบกีมินนะครับ เราห่อนึ่งคือมันหอมช่องก็คือน้ำจาก เนื้อมันจะไม่ยดลงในในเตาครับ นี่คือที่เราย่างกับใบมิ้นนี่คือมันจะหอมครับ
เราเตือนพี่พูด
ใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งก้อนครับ อ่าทีนี้ใส่เครื่องแกงครับนึ่งวักปูนปูน เคยนะครับเคยปักนั่งอ่า เราใส่น้ำน้อยๆก่อนนะครับมันไหลหาย อ่าไหลเครื่องจนหอมแล้วครับทีนี้เราใส่น้ำเพิ่มครับ อืม อ่า อ่าครับทีนี้ใส่เนื้อวัวครับที่เราย่างไว้เสร็จแล้วครับผมน้ำปรุงแล้ว อ่า อืม อ่านะครับระว่างคลาวปรุงนะครับเราก็มา กว้านยานัดปลังครับ อืม นะครับวิธีปอกยานัดนะครับอ่าไม่ให้มีตานะครับเนี่ยครับทำแบบนี้นะครับไม่ให้มีตาเลยครับ คือเรากว้านในหน้าครับผม <laughs> คือเรากว้านในหน้าก็ไม่มีตาครับ คือเราอยากกี้จิตกับอ่ากว้านในหน้ามันนี้ครับตามันก็จะไม่มีอ่า เรากว้านไม่ตรงเป็นในนี้นะครับเรากว้านมันนี้มันจะน่ากินวะนะครับอ่าเนี่ยครับลิตรปันเนี่ยครับ อ่า เออเจอกวางออกสักนิด ทีนี้เราใช้เกลือไปตักครึ่งจอนโตก่อนครับ น้ำตาลกับครึ่งจอนโตกับ อ่าแป้งหวานกับครึ่งจอนโต อ่านี่ต้มแกกประมาณยุ้มนึงครับ ปรุงรสรอบแรกก่อนนะครับ ตึงเราก็ใช้ยานัดและตึงกระบีบต้มนาวใช้ตามลังอีกที อ่าโอ้ปรุงกลางๆแล้วนะครับอ่าทีนี้ครับ อ่าเราใช้ยานัดลงไปเลยครับใช้ว่ำไปเลย อันนี้ใช้ยานัดน้อยหนึ่งครับ อ่านี่คือแกงต้มวัวยานัด นะครับ อ่าบีบต้มนาวพอได้อมอมกับอ่าอมทีนี้ กล่าวได้ลาล่วง <laughs> ได้เวลาแล้ว จัดจืนล่วง <laughs> เออจิ้มเลยทีนี้จิ้มแล้ว
พ่อมาแต่ใกล้เลย
อ่าเพื่อได้ยินเสียงป่ะ
ได้ยินเสียงมาแต่ใกล้เลยลูก
ว้า
โอ้
โอ้โอ้หนังก้อนหนังก้อนหนังก้อนเออ
ทำไรกันดิ
แกงต้มวัวล่วง
อ๋อ
กับป้อมแกงต้มวัว
โอ้
กับแกงต้มวัว
น่าร่อยน่าร่อย
โอ้ต้นเคยกินไหมแกงต้มวัว อ่ะ
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกินที่เอาหนังตาหนังตา
โอ้
แต่ว่า ตักแต่ก่อนแล้ว <laughs> เออ อ่าเปิดก้อยไปเลยเปิดก้อยไปเลย ปั่นเพลือล่วง
อืม
กวินไม้ล่วง
ควินควินควิน ควินจริงควิน
เออทีนี้ทีนี้ก็กล่าวได้แล้วมากลองจังนะตอนนั้นมาไม่มาแต่ลำบัวรุมเพลือเดียว
มาแต่ไรหัวลำหัว
โอ้ เออ
โอ้มันควินล่อมันควินควิน
เออ
อร่อยจริง โอ้
โอ้เด็กเดียวเราได้คลุกน้ำปลาแล้วไหมไอ้เด็กเดียวมันลืมคลุกน้ำปลาล่วง <laughs> นี่ขนาดเราไม่คลุกน้ำปลาที่เล่ร้อยแล้วนะครับอ่าเราคลุกน้ำปลาใช้ไปน้อยๆครับมันจะหอม อ่าเราได้เกลือไปแล้วนะครับเราได้ความเค็มของเกลือได้ความเค็มของเกลือนะครับและได้ความหอมของน้ำปลา อ่านะครับ หอมนะครับอ่าเอาไม่ตีก่อน อันนี้เราคลุกน้ำปลาแล้วอ่า เกลือควันอีตายโอ้ <laughs> ควันในล่วง ร้อน ร้อน แกไอ้มันก้าวปากก็ร้อนเลย
เพื่อไปเช็ดตัดมือเล่า
อืม จัดมันกวินมันกวินล่วงเออ <laughs> ว้าสุดยอดครับ แกงต้มวัวแกงต้มวัวอย่านัดล่วงอืมกำลาวล่วงเออไอ้ กลาวได้ลาล่วงกดก้าวตา